มื้อนี้เฮาจะมา DIY เฮ็ด ประโยชน์จากฝาเครื่องดื่มพี่น้องนะหรือฝาน้ำอัดลมจะมาเฮ็ดโอซอเจาะท่อ PVC อุปกรณ์ ค้อน ไขควงบ่ได้ใส่ทิ้งไว้คีม น็อต สว่าน แล้วก็ฝา เครื่องดื่มมาเริ่มเลยพี่น้องปึ๊บนำตะปู หรือจะใส่สว่านเจาะก็ได้มาเริ่มต้นมา ตอกลงไปเลย นะ ปึ๊บตอกนำไปแล้วปึ๊บ ว่างลง ว่างลง ตอกปอกลงไปนะ นะ ลากเก่า โอ้ ว้าวว้าวว้าวโอ้ มื้อนี้เฮาจะมา DIY เฮ็ด ประโยชน์จากฝาเครื่องดื่มพี่น้องนะหรือฝาน้ำอัดลมจะมาเฮ็ดโอซอเจาะ ค้อน ไขควงบ่ได้ใส่ทิ้งไว้คีม น็อต สว่าน แล้วก็ฝา เครื่องดื่มมาเริ่มเลยพี่น้องปึ๊บนำมา ฝาเครื่องดื่มพี่น้องตะปูน็อต น็อตมาว่างลงพี่น้อง จะใส่ ดอกสว่านเจาะก็ได้พี่น้องแต่นี่จะใส่ค้อนตอกพี่น้อง ตอกลงไปเลย นะ ปึ๊บตอกนำไปแล้วปึ๊บ ว่างลง ตอกปอกลงไปนะ นะ ลากะ ขันตัวนี้ ขันยึดเห็นไหมหมุนฟึบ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 เข้าไป นะ ประโยชน์เฮาจะมาเฮ็ด มาพอเฮายึดน็อตขันแล้วละพี่น้องมันก็จะเป็นลักษณะนี้ ปึ๊บจึ๊บเบิ่งปึ๊บปึ๊บอ่ะ ก็จะใส่สว่านพี่น้อง แล้วก็มาหมุนขันฮะหมุนขัน มาเบิ่งว่ามันจะเป็นโอซอเจาะท่อได้จริงบ่ไป มาเบิ่งกัน หลังจากเฮาเฮ็ดโอซอเฮายึดแล้วเฮาจะมาทดสอบว่ามันจะเจาะได้จริงบ่พี่น้องก่อนอื่นเสียบปลั๊ก ปึ๊บ ลาเจาะเฮาจะเจาะพลาสติกว่ามันจะเข้าบ่ โอ้ ว้าวว้าวว้าว ครับงาน DIY โอซอจากฝา เครื่องดื่มหรือฝาน้ำอัดลมพี่น้องมาเจาะพลาสติกก็ถามว่าเจาะได้จริงบ่เจาะได้จริงในกรณีพลาสติกเช่นขันพลาสติกบางๆพี่น้องถ้าเป็นท่อ PVC ขนาดหนาเจาะบ่ได้ เพราะว่าหนึ่ง ความคม บ่มีความคมมากพอพี่น้องความคมบ่มากพอก็ถือว่า สำหรับคลิปนี้กะเจาะได้จริงใส่งานได้จริงพี่น้องสำหรับพลาสติกบางๆ อ่ะถ้ามาคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในอีกเทคนิคหนึ่งพี่น้องเป็นอีกวิธีการหนึ่งอ่ะสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ